วันนี้ถือเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับ ใครจะเป็นทีมที่แพ้ครั้งแรกในเกมนี้ครับน่าสนใจมากครับทุกคน
วันนี้ไททันมาพร้อมเคอรี่สิบสองซาทันครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับผู้ตัดสินจากสมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ น่าจะเป็นเกมที่น่าสนุกครับ แบงคอกฮีทจะแก้ zone press full court press ของเลเว่นได้หรือไม่มาดูกันครับ เอาละครับวันนี้ไททันนะครับจะได้ยิงลูกโทษหลังจากการลงโทษครับ นี่วันนี้นะครับไททันมาในรองเท้าสีเบจนะครับเคอรี่สิบสองซาทานนะครับ เรียกว่าเป็นสีล่าสุดของทาง Under Armour และก็แบรนด์ Curry Brand นะครับ ก็เมื่อวานเจ้าตัวใส่ไปแล้วหนึ่งวันนะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีมากนะครับรองเท้าคู่นี้เหมาะกับใครนะครับตำแหน่ง point guard shooting guard น่าจะชอบครับรองเท้ามีน้ำหนักเบาครับแล้วก็ยึดเกาะได้ดีนะครับแล้วก็จังหวะ take ตัว shooting มันดีดดีเหลือเกินนะครับใครยังไม่เคยลองอยากให้ลองดูนะครับ มีความนุ่มเบาสบายนะครับเป็นหนึ่งในรองเท้าที่ผมก็ใส่บ่อยนะครับเพราะว่ามันช่วย save หัวเข่าได้ดีนะครับ แล้วลูกโทษลูกแรกเก็บลงมาครับสำหรับไททัน
ทำให้สกอร์เริ่มต้นกลายเป็น หนึ่งศูนย์ นะครับ
เปิดครับ tip in ครับ จุนวอนโดนได้มาครับไททัน
ยาวไปก่อนเลยครับไททันลูกนี้ส่งมาที่พริกแกงขึ้นง่ายๆไปครับสองแต้ม
โอ้โหจ่ายสวยครับไททันครับ
ฝั่งของฮีทครับและบอลเป็นของไททันลูกนี้ไททันพาบอลขึ้นมาครับ อย่างเลือกที่จะไม่ส่งครับสามตัวและในส่งส่งออกมาที่พริกแกงครับขึ้นด้านซ้ายโอ้โหพริกแกงครับ
ว่า
field goal สองจากสองเลยครับ
เอเดนตะลุยแหวกมาแล้วโอ้โหแบ็คลูกนี้ยังได้ครับจุนวอน rebound บอลได้
วอนส่งต่อมาที่ไททันครับไททันลูกนี้ส่งมาที่พริกแกงครับจะยิงเรื่อยๆเอายิงอีกแล้วครับโอ้โห สามจากสาม field goal ครับพริกแกงแหมสามลูกติดครับ
โอ้เธอแม่นจริงๆครับพริกแกงครับเกมนี้ครับเปิดมาเจ็ดแต้มคนเดียวเลยครับแล้วจินสามแต้มไม่ลงครับแล้วเป็นของไททัน
ไม่พลาด ไททันได้แล้วครับแล้วมองเห็นพริกแกงครับส่งยาวมาพริกแกงรับบอลขึ้นหรือเปล่า
สี่จากสี่ครับ
ได้อีกแล้วโอ้พี่แกง
คนเดียวเลยครับไม่ขอเวลานอกเบรกเกมด้วยครับแล้วไททันฉกบอลมาแล้ว
steal ได้ครับ
ตรงนี้ไททันวัดกับเคเดนได้
ได้ฟาวไปครับผมลูกนี้
ฟาวล์
โอ้โหพี่แกงฮะ
โอ้เปิดเกมดุจริงครับสำหรับทางฮีทครับ ต้องเบรกเกมครับโค้ชโจครับเซตเกมไม่ได้เลยครับเซตแรก ดูครับเคอรี่สิบสองของไททันครับกับลูกโทษที่เขาจะได้สองลูกครับ ลูกแรกเก็บลงไปครับ ขึ้นนำสิบต่อศูนย์ครับ เลเว่นต้องการสกอร์แรกนะครับ บอลอยู่ที่จินจินตะลุยเข้ามาค้างแล้วก็วางลงไปครับเรียบร้อยครับจินโอ้ตรงมากครับแต่มันโดนห่วงในครับ
จิน
บอลอยู่ที่จิน จินขึ้นเกมเร็วมาจินหนึ่งจินสองแล้วสวิงกลับมาเจมระยะกลางเรียบร้อยครับ
สองทีมนี้นี่ตึงจริงๆครับแต่ละคนแม่นๆทั้งนั้นเลยครับชะลอก่อนครับไททัน เรียก isolation ครับขอสกรีนบ้าเรียบร้อยข้ามมาโอ้โหไททันลูกนี้โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย
ไฮไลท์ครับเพลนี้ครับยูโรเข้ามาครับ แล้วมาดูเคเดนครับเคเดนเซตบอลอยู่กับเจมเจมคืนมาที่เคเดนเคเดนข้าม baseline ลูกนี้แล้วได้ฟาวล์
ตอนนี้ดูยังไงก็ยังเป็นฝั่งของฮีทนะครับที่ดึงโมเมนตัมได้อยู่นะครับถึงแม้จะเรียก timeout ไปแล้วสำหรับของเรเว่นนะครับผม
แต่ตอนนี้ครับฮีทมีปัญหาเรื่องหนึ่งคือพวกเขาฟาวล์เยอะครับ
อ๋อใช่
ต้องระวังการฟาวล์ด้วยครับ
ใช่ครับ โดยเฉพาะไททันใช่ไหมครับ
ใช่ ผู้ชมออนไลน์ครับคุณเชียร์ใครครับเชียร์เลเว่นหัวใจฟ้ามาครับเชียร์ฮีทหัวใจสีแดงครับ ลูกที่สองของเคเดนเรียบร้อยครับ
ไม่พลาดครับ
ชัวร์มากครับเคเดนครับ เล็กกว่าแต่พร้อมจะล็อกดาวน์ครับเคเดนโอ้โหไททันสลัดออกมาดีครับ และตรงนี้บอลหลุดมาเข้าทางไททันขึ้นวางเรียบร้อยครับ
Balance ตอนขึ้นนี่ดีจริงๆครับไททัน
เคเดนลุยเข้ามาฮุกขวาไม่ลง
ไททันได้ rebound ครับจังหวะนี้แต่โดน double team แต่ยังเก็บบอลได้ครับ
แล้ว โอ้โหบอลมันเป็นใจไปทางฮีทครับ
เป็น เป็นใจจริงๆจุนวอนวิ่งขึ้นมาพี่แกงครับ ยังชะลอการเล่นอยู่เอ้าแล้วยิงสามเลยโอ้ย
เฮ้ย โอ้เกือบลงแล้วบอลเข้าทางอีกแล้วครับ
เรียบร้อยครับจุนวอนดีเลยครับเพราะว่ากำลัง on fire อยู่เลยครับผม
เคเดนจะปิดเพนี้ไหมครับเล่นกับจินจินยิงสามแต้มไวเรียบร้อยครับ
มาแล้วครับตัวอันตรายของเลเว่นครับ
แล้วพลิกแกงเจอเคล่าครับหนักคอกันครับเคล่าสกำบอลมาตรงนี้แย่งกันมาแล้วเป็นเคเดนได้บอลเคเดนตะลุยเข้ามาได้ฟาวครับ
ตีฟาวอีกแล้วครับไททันหรือเปล่าครับ
แล้วฟาวใครครับ ถ้าฟาวไททันนี้ไม่ดีครับ ดูจะเป็นฟาวไททันแล้วขึ้นฟาวสามครับ
โอ้โหไททันฟาวสามแล้วนะครับ
ลูกโทษลูกที่สองเคเดนครับ เก็บลงไปครับ ช่องว่างหกคะแนนเท่านั้นครับ ดีดมาให้ยูกิครับยูกิตั้งป้อมไม่ลงครับ rebound ได้ครับหนูเด่นและเช็ดแป้นลงไปครับ
โอ้หนูเด่นสวยจริงๆครับลูกนี้ขอเก็บให้เพื่อนแล้วก็ขึ้นสวยงามครับ
บอลอยู่ที่ทาโร่ครับทาโร่ฝากมาที่ฮารุ hand off มาทาโร่ ทาโร่ขอสกรีนครับแล้วสวิงมาด้านข้างบอลถูกเซตมาที่ออสติน คืนกลับมาทาโร่สามแต้มไกลเรียบร้อยครับ
ให้สเปซเขาไม่ได้นะครับปล่อยว่างไม่ได้เลย
ทาโร่นี่แม่นมากครับ บอลอยู่ที่ทาโร่ ทาโร่ลากบอลมาฝากมาที่ฮารุ ฮารุลุยแล้วฮารุขึ้นมาไม่มีมุมครับคืนมาตรงนี้ฮันเตอร์สวิงมาที่ทาโร่อีกครั้งระยะกลางเรียบร้อยครับ ทาโร่แม่นมากครับ
ยังเก็บบอลได้ขึ้นอีกทีหนึ่ง
ป้องกันดีด้วยครับทาโร่ครับเพนี้
ป้องกันดี
บอลคืนมาที่ทาโร่ทาโร่ดันบอลเร็วขึ้นมา หนึ่งสอง เรียกฟาวล์แล้วแหม่เกือบจะ and one ครับ
เร็วมากจริงๆครับตามไม่ทันเลยครับ
กลายเป็นในชุดสองทาโร่โดดเด่นเหลือเกินครับ โตขึ้นเยอะเลยครับทาโร่แค่ไม่กี่เดือนครับ ความคิดความอ่านรูปร่างสปริง ลูกสองยอดเยี่ยมครับ
จังหวะนี้ต้องตีโต้แล้วครับยูกิครับ เอาบอลมาพักไว้ที่วิทย์ก่อนครับและวิทย์จังหวะนี้เลี้ยงเข้าไปเลย เลี้ยงเข้าไปเลยครับความเร็วระดับนี้ผ่านหมด
ต้องการแต้มแบบนี้บ้างครับสำหรับฮีทให้เบรกโมเมนตัมบ้าง
วินได้อยู่ครับส่งไปที่ไททัน ไททันวิ่งขึ้นไป เหมือนจะชะลอ play ครับและเรียกสกรีนจากจุนวอน และเลือกที่จะยิงสามนาทีครับโอ้โห
โอ้โห
ไททันหันมาสงสัยยิงลงได้ไงและแลบลิ้นหนึ่งทีครับดูฮะ
โหด แล้วบอลกลับมาที่ เจมลุยขึ้นมา floater ไม่ได้ครับจิน rebound ตรงนี้ fade ยิงเรียบร้อยครับจิน
จินทำได้ดีครับลูกนี้
แกง
พลิกแกงสองคะแนน
พี่แกง stop แหมมันตรงทุกลูกเลยครับ
มันตรงจริงๆครับ
ไม่ขาดก็เกินเท่านั้นครับแต่ระยะนี้ตรงมากครับ เรามาดูตรงนี้จินจินลุยขึ้นมา floater เรียบร้อยครับเลเว่นมาแล้วครับ
จิน จิน
ต้องกัน play นี้ได้ครับสำหรับฮีท แล้วจินยังมาอย่างต่อเนื่องครับจินเปิดรันเวย์มาแล้วครับโอ้โหไม่ได้ครับ
เกือบไปครับไททันส่งบอลยาวให้พริกแกงลูกนี้ครับง่ายๆหนึ่งสองขึ้นขวาไป
ใส่สกอร์ครับจินพลิกแกงนี่คมจริงครับวันนี้ เจมให้มาที่จินจินสามแต้มเรียบร้อยครับ
จินนี่สุดยอดจริงๆครับแหมทำได้เรื่อยๆครับ
จินแกไม่ไม่สนใจเลยเลยครับมาเล่นอย่างเดียวครับจิน
ใช่ครับ
และจุนวอน rebound ได้ครับ คืนมาพริกแกงกลับมาไททัน
ไททันครับตอนนี้พยายามจะหาเพื่อนครับและเข้าไปด้านซ้ายโอ้โหส่งสวยอีกแล้วครับไททัน
ดึงไปหมดเลยครับไททันครับแล้วสะบัดตรงนี้จุนวอนเก็บนิ่มครับ
ไททันครับ โอ้โห
คินจะส่งบอลเข้ามาครับคินให้จินโอ้โหแล้วเข้าระยะใต้แป้นแบบนี้ได้ฟาวครับคิน
เหมือนจะเป็นฟาวของพริกแกงนะครับ
ไซส์ต่างกันครับพริกแกงเอาจินไม่อยู่ครับ ลูกโทษตรงนี้ของจินครับเรียบร้อยครับ มาเรื่อยๆครับจิน ไม่ได้ครับและยัง rebound ได้ตรงนี้ครับคิน
อ๋อแล้วไททันครับจับบอลได้
เอาไม่ดีครับไททัน แล้วโดนลงโทษเลยครับเจมส์สามแต้มครับ
อ่าพลาดไปครับลูกนี้ไททันพยายามจะส่งออก
เสมอเลยครับเพนี้ครับ
ไททันพาบอลขึ้นมาครับ
แล้วจุนวอนยังไป rebound มาได้ครับโอ้โหจุนวอนขยัน rebound จริงๆ จุนวอนคืนมาไม่มีมุมครับกลับมาให้ไททันไททันตะลุยเข้ามา fadeaway ไม่ได้จุนวอนไม่ได้
แกงพี่แกงยังได้อยู่ครับพี่แกงขึ้นเลยได้แล้ว
โอ้ โห พลิกแกงครับคมจริงๆครับวันนี้
โอ้โห ฮัสโซกันทั้งทีมครับ
จิน side step สามแต้มเบาไปครับแล้วไททันได้บอลเปิดยาวให้พริกแกง
ไททันปาบอล มาที่พี่แกง
พริกแกงหลุดเดียวขึ้นมาวางเรียบร้อยครับ
โอ้โหพี่แกงวันนี้สุดๆจริงๆครับเอาครับแล้วผ่านมาแล้วครับโอวิท เริ่มจะขึ้นเลยครับจำนวนป้องกันครับ
เขาปั้นหลุดมาแล้วเขาเข้าปั้นเจอหนูเด่นยูโรใส่เขาเข้าปั้นและเรียบร้อยเขาเข้าปั้น
ขึ้นสายลงไปครับลูกนี้ วิทมาครับโดนเคเดนประกบหนักครับ มาที่พัตเตอร์ยิงสามคะแนนยังไม่ลงครับลูกนี้
แล้วโดนเคเดนเปิดเกมไวครับเคเดนลากขึ้นมาหนึ่งสองเข้าขวาได้ฟาวล์ ลูกแรกของเคเดนครับ เรียบร้อยครับ โอกาสตีเสมอสูงมากครับ ลูกที่สองของเคเดนครับเรียบร้อยครับ
หนูเด่นได้บอลแล้วครับ ดันเข้ามาอ้าวแล้วลูกนี้สวยงามครับจากโอ้โหบล็อกซิ
โอ้โห หารู้บล็อกเต็มใบครับแล้วเขาปั้นเปิดเร็วมาเคเดนใส่สกอร์ได้เลย
แหมตัวใหญ่จริงๆนะครับฮารุเมื่อกี้บล็อกไปได้ครับ
กลายเป็นเลเว่นได้นำครั้งแรกของเกมครับ
จะต้องทำยังไงกับพีทโดนนำแล้วนะครับ วิท วิทคอร์สมาด้านขวาแล้วหนึ่งสองสวยมากครับ จะเป็นฟาวล์นะครับ ชูตลงสองลูกก็จะกลับมาเสมอนะครับ ลูกแรกเก็บไป
โอ้โหลูกแรกยอดเยี่ยมครับวิทย์ ลูกที่สองไม่ได้ครับบอลเป็นของฮารุครับฮารุควบเร็วมาแล้วฮารุเข้าขวาเช็ดแป้นเรียบร้อยครับ
โอ้โห
ฮันเตอร์ไม่มีมุมเข้าปั้นลูกนี้ไม่ได้ครับยัง rebound ได้ก็เข้าปั้นเข้าปั้นตะลุยเข้ามาสอนในเค เดนครับเรียบร้อย
อ่าเคเดนก็ยังคงทำอยู่เรื่อยๆครับเคเดน เรียกสกรีนจากพุทธซ้ายครับวิทย์และมาทางด้านซ้ายส่งออกก่อนครับไม่ไหวครับข้างในหนักเกิน หนูเด่นได้บอลครับเอาเห็นเลนว่างอย่างนี้โอ้โหเลนพลาดไปครับจังหวะนี้
ฮันเตอร์ได้บอลมาฝากมาที่เคเดนเคเดนดันบอลเร็วขึ้นมาลุยมาแล้วห้าคนเคเดนก็เอาอยู่ครับ
โอ้โห
ห้าคนตรงนั้นเคเดนก็เอาไหวครับ
แต่เป็นบอลของฮีทนะครับ
สิบห้าวินาทีสุดท้ายครับบอลอยู่ที่หนูเด่น
หนูเด่นจะทำได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้เหลียงเข้ามาหนึ่งสองขึ้นซ้ายสวยงามครับแม่ขึ้นซ้ายลงไปหนูเด่นครับ
ต้องการสกอร์เพื่อเบรกโมเมนตัมครับแล้วเคเดนมาแล้วเคเดนสองแต้มไกลเรียบร้อยครับเคเดนดูแลครับโอ้โห
อะไรกันเนี่ย เวลาเหลือแค่นี้ยิงตรงนี้ก็ได้ครับโอ้โห
เยือกเย็นมากๆครับเคเดน
เตเวนเรียงบอลขึ้นมาครับ จะไงครับจังหวะนี้ ส่งมาด้านซ้ายคิม ยังไม่ลงครับแต่ rebound ได้ยูกิส่งไปที่ไททันยาวๆครับลูกนี้ยาวๆไททันบอกขอเลยแล้วกันครับ layup ขึ้นซ้ายง่ายๆไปครับ มาครับจังหวะนี้ floater ครับเรเวนลงไปครับโอ้โห เรียสกินจากน้องวินครับไททัน ยังเข้าไม่ได้ครับ reset บอลกับน้องยูกิเอาเรื่องที่ยิงสามเลยครับโอ้โหเกือบจะลงครับเบี้ยวไปนิดเดียวครับน้องนามจับบอลได้โอ้โหเรียบร้อยน้องนามสองคะแนนครับลงไปแล้ว
น้องนามนี่มีแบบนี้เรื่อยๆนะทาโร่ fast break วัดกับยูกิลุยเข้ามาวางไม่ได้ครับ
ไม่ได้ฟาวด้วยนะครับยูกิ รับบอลมาจากวินครับและส่งยาวมาที่ไททันรับบอลดีครับสองคนไม่เป็นไรไททัน double clutch
โอ้ได้ฟาวครับ
ได้ฟาวไปครับ
เรียกฟาวจากเจมได้ครับไททัน
เรามาดูลูกที่สองครับและไททันเก็บไปได้ครับ
กิน spin move ยังไม่มีมุม backdoor มาลูกนี้ทาโร่ floater ก็ยังไม่ได้ครับคิน rebound บอลดีแล้วหมุนวางขวาเรียบร้อยครับ
โหจังหวะเมื่อกี้นี่
ลูกเก่งคินเลยครับ
ส่งสวยด้วยนะครับ ยูกิได้ rebound อีกแล้วไปฮะ ส่งยาวไปครับไททัน มาแล้วครับมาที่น้ำต่อครับ ลองสองคะแนนนามมาเรียกฟาวได้ดีครับ
ได้ฟาวจากเทปปันครับนาม
ว่าสวยงามนะครับลูกนี้เรียกฟาวได้ครับ อ่าเก็บไปได้
เป็นคนยิงดีนะนามเนี่ย
อืมเป็นยิง
ดูไตตันจะคิดถึงพริกแกงหรือเปล่าเล่นกับพริกแกงแล้วลงตัววันนี้
ใช่ครับไททันเรียกสกรีนมาครับ เล่นกับสกรีนไททันเข้ามาเห็นจังหวะว่างสองคะแนนลองโอ้โหแล้วคมครับ
เยี่ยมครับทีมต้องการอะไรง่ายๆแบบนี้ครับไททัน
เหมือนจะโดนประกบตั้งแต่ full court นะครับแต่ไม่ได้กดดันอะไรมากครับ วิทย์ครับเห็นโอ้พี่แกงตัดดีครับโอ้พี่แกงครับอีกแล้ว
Backdoor สวยครับ ลูกนี้ backdoor สวยมากครับ
พี่แกงแตะ rebound ไปให้เพื่อนได้ครับข้ามเข้ามาแล้วครับโอ้โหลูกนี้ เกิดอะไรขึ้นครับ เหมือนจะเป็นฟาวล์นะครับ
เป็นฟาวล์ของเคล่าครับ
เมื่อกี้จุนวอนนี่เข้ามาเร็วมากเลยนะครับ
โอ้โหยิงไม่มี ห่วงเลยครับชุนวอน บอลอยู่ที่เคเดนครับเคเดนฝากไม้จินจินข้ามมาสี่แล้วสวิงมาตรงนี้ให้เค ล่าระยะกลางไม่ได้ครับพี่แกง rebound บอลได้
แกง rebound ได้
เคล่าระยะกลางไม่ได้ครับพี่แกง rebound บอลได้
แกง rebound ได้ครับพยายามจะส่งให้เพื่อนครับ เอาวิทย์มารับบอลแล้วพาบอลขึ้นมาโหเร็วมากครับแล้วใต้แป้นมันว่างครับโอ้โหกินขวาไป
พลิกกลับมานำแล้วครับฮีท
มาแล้วครับตอนนี้เป็นบอลของเรเว่นครับพยายามจะไดเข้าไปลูกนี้ครับแหมลงไปครับ
ไอ้โหลูกนี้เลเว่นได้สกอร์ครับ
บอลกลับมาเป็นของฮีทครับแหมตอนนี้สูสีมากครับ ขออภัยนะครับสักครู่เหมือนสกอร์จะผิดพลาดนิดหน่อยครับตอนนี้คะแนนเป็น สี่สิบแปดต่อ สี่สิบแปด ครับ เหลือเวลาสองนาทีห้าวินาทีครับ เรามาชมกันต่อเลยครับ
สิบแปดเท่าครับเกมนี้จะมีหนึ่งคนที่จะแพ้ครั้งแรกครับ
พริกแกงเอาเลือกที่จะยิงไกลครับ
พลิกแก งโอ้
โอ้โหคนมัน on fire ครับ
ย แล้วฮันเตอร์โดนลุมอยู่ตรงนั้นแหม่จินมาช่วยเซฟไปทันและจินเปิดไกลให้เค เดนหยอดใต้แป้นเรียบร้อยครับ vision ครับจิน
แหม่ ส่งสวยจริงๆครับลูกนี้จีนครับ
โอ้ชุดนี้ฮีทยังไม่เจอมือสกอร์เลยครับ
อ้าวแล้วน้องนาม
และน้องนามครับ
เอ้ย
โอ้โห มือสกอร์ครับที่ต้องการครับ
พอทัก มาแล้วฮะมาแล้วครับโอ้โห
กลับมานำอีกครั้งครับฮีทครับ
มาครับพีทเปิดบอลครับโดนกดดันทั้งสนามครับแหมโดน steal ไปจนได้ครับพีท และขึ้นขวาโอ้โหลูกนี้สวยงามครับเรเว่นครับ
Full court press เริ่มมีผลครับ
ยูกิพุ่งทะลุขึ้นมาแหม่โอ้โห steal สวยงามแล้วชนกันเองครับแต่ฮารุยังลุกขึ้นได้ครับเก็บบอลวิ่งขึ้นไป
ฮารุมาแล้วฮารุมาแล้วคืนมาทาโร่ทาโร่หลอกและยิงเช็ดปั้นไม่ได้
fake สวย แม่ไม่ลง
บอลกลับมาทาโร่ยิงอีกทีเรียบร้อย
ได้ไปครับ โอ้โห
สอง play ติดจาก full court press ครับ
full court press ได้ผลมากครับทำยังไงครับ ตอนนี้สกอร์ห่างแค่สามแต้มครับ แต่บอล
ต้องหยุดเกมให้ได้นะครับฮีทตอนนี้เกมช็อตไปดื้อๆครับ
ใช่ครับ เอาฮารุครับ โอ้โหยังไม่ได้ครับลูกนี้แต่เรเว่นยังคง rebound ได้ครับและขึ้นอีกทีหนึ่ง
โอ้โห ชินกันเล่นใต้แป้นเก่งจริงครับ
น้องวิทย์ได้บอลครับเซตนี้น้องวิทย์ลงมาพลิกแกงนะครับไททันครับ วิทย์ส่งไปครับแหมยังยังไม่ยิงครับแล้ว fake หนึ่งทีจุนบอลสวยมากพุทธา and one มาแล้วฮีทเซตสุดท้ายครับมาแล้วฮะ แม่ ทำแต้มได้ในที่สุดครับ ไม่กลัวครับเซตนี้ไม่กลัว full court press ครับสำหรับฮีทนะ และพุทธาทำได้ดีครับตัดให้แต้มเหลือแค่สองคะแนนครับห่าง
โอ้โห เหลือแค่ครอบครองเดียวครับจินขึ้นเกมมา จินควบมาแล้วจินเจอไททันแล้วโดนไททัน steal
โอ้โห steal สวยมากไททันวิ่งยาว one on one ครับโอ้โห behind the back ไททัน
โอ้โห
ไททันอะไรกันเนี่ย
เคเดนมาแล้วครับเคเดนยาวคืนให้ทาโร่
โอ้
fake หลอกทาโร่ไม่ได้จินเก็บบอลอันในโดนและเรียบร้อยครับจิน
โอ้ยมันจริงๆครับคู่นี้ฮะโอ้เราเห็นครับอ่าเห็นพี่แกงว่างครับ โอ้โหเกือบจะลงครับนิดเดียวเท่านั้นครับจินได้ rebound
แล้วตรงนี้จินมาแล้วครับจินควบเร็วหนึ่งสองให้มาที่ฮารุเช็ดปั้นเรียบร้อยครับ
ฮารุวิ่งมาเติมได้ดีครับจังหวะนี้ครับ ไททันครับรีบเล่นครับไม่รอให้ฝั่ง defense กลับมาครับและส่งไปที่พี่แกงกลับมาที่ไททันยิงไกลมากโอ้
โอ้โห
โอ้ย
ไททัน
อะไร อะไร พี่แกงผาบอลขึ้นมาแน่นอนว่าต้องส่งให้พี่ไททัน on fire ครับจะทำยังไง เอฟ ซี หนึ่งรอบ behind the back เอาเห็นพี่แกงครับไว้ใจ ส่งมา ที่วิทย์ครับวิทย์ drive ในขึ้นขวาครับแหมไม่ลงครับจิน rebound ได้
โอ้โหแล้วจิน rebound ตรงนี้ได้ฟาวล์
และเป็นในฝั่งของเรเว่นนะครับน้องจิน shoot free throw ครับ free throw ลูกนี้ค่อนข้างสำคัญเลยครับเพราะว่าคะแนน หนึ่งหรือสองคะแนนนี่ก็สำคัญนะครับในช่วงเวลาเกมอย่างนี้ครับและเก็บไปได้ครับหนึ่งแต้มครับ
ความกดดันทำอะไรเขาไม่ได้เลยครับจินนิ่งจริงครับ
อืม นิ่งมากครับนิ่ง นิ่งทั้งเกมเลยครับน้องจินนะ
ลูกที่สองของจินครับเรียบร้อยครับ
โอ้โห ง่ายๆครับ แหมทั้งสองฝั่งตอนนี้สุดๆเลยครับอันตรายทั้งคู่ครับ พี่แกงเปิดบอลเหมือนเดิมครับ ไตตันให้สัญญาณไตตันรับบอลมาครับอยู่ที่ corner screen จุนวอลและเห็นวิทย์ครับ แหมโอ้โหจังหวะนี้เข้ามาดีครับโอ้แต่ไตตันไม่ยอม
เอาแล้วไททัน steal กลับให้พี่แกง
ส่งสวยมากพี่แกงขึ้นโอ
พี่แกงจบโก้
ยมาแล้วครับสวยงาม
ตีเสมอครับจากจะโดนครับ
โอ้โหเล่นกันดีจริงๆครับ
โอ้แก steal ดีครับ steal save ชีวิตเลยแล้วลูกนี้มาเจมอย่าปล่อยมาที่ยูจินค้างตัวยิงเรียบร้อยครับ
อุจินไม่ยอม
สิบหก สิบห้าวินาทีสุดท้ายของเกมครับใครจะเป็นผู้ชนะ
นิ่งนิ่งมากๆมาครับไททันยังไงครับพยายามจะหาช่องไงโดนติวไปแล้วจินโอ้โหไททันไม่ยอมครับโหเกมเข้มข้นเหลือเกินห้าห้าวินาทีครับ
โอ้เป็นสุดยอดการ steal ของจินครับ
แม่ สุดยอดจริงๆครับเกมนี้ครับ แล้วบอล
ความมันห้าดาวครับเกมนี้
บอลเหมือนจะเป็นของเรเวนส์นะครับ
เลเว่นครับ
และเลเว่นก็นำอยู่สองคะแนนครับตอนนี้เหมือนจะ
เลเว่นจะได้ free throw สองลูกครับ
อ๋อเป็น free throw แล้วครับ
ถ้าเก็บลงสองลูกชนะเลย
ถ้าลูกเดียวยังมีลุ้นครับ
มีลุ้นครับ
ห้าวินาทีครับ โหลุ้นจริงๆครับนั่งไม่ติดเลยตอนนี้ฮะ นิ่งมากครับ
ลูกแรกของจินครับโอ้โห
แหม มันกดดันครับมันกดดันพลาดไปครับลูกแรกครับ
ยิงไม่เคยพลาดมาตลอดครับจินลูกนี้พลาดไปครับ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองครับจินไม่ลง
ไม่ลงครับ
แล้วกรรมการบอกว่ามีคนเข้าก่อนครับฮีทจะได้เปิดบอลครับแล้วขอเวลานอกครับ
อ้าวเรียบร้อยครับโอ้โหตอนนี้
ฮีทจะได้เปิดเกมสุดท้ายครับ
ห้าวิครับ
ห้าวิเซตแดนบนครับเพื่อปิดเกม
โอ้โหท่านผู้ชมทางบ้านคิดยังไงครับห้าวินาทีสุดท้ายครับฮีทได้บอลครับ เปิดบอลที่ฮีทครับ ห้าจุดสี่ วินาที ส่งไปด้านในครับจุนวอ ยังไม่ลงครับและสามลูกนี้โอ้โหยังไม่ลงครับ
โอ้ยูกิซ้ำไม่ได้ครับ
และเหมือนหมดเวลาครับแหมพลาดไปนิดเดียวเท่านั้น
มีโอกาสแล้วครับแผนถูกหมดครับแต่จบไม่ลงครับแพ้ไปสองคะแนนครับ
ใช่ครับ ไม่เป็นไรครับเกมนี้
ยังคงไร้พ่ายครับแชมป์เก่าเขาเลเว่น
สยามเลเว่นสุดยอดจริงๆครับสุดยอดทั้งสองทีมครับเกมนี้สุดๆจริงๆครับก็ จบไปนะครับผมเรเว่นชนะฮีทนะครับ